ใครจะเป็นอย่างไรตระกูลสูงตระกูลต่ำคนจนคนรวยคนดีคนเลว ทุกคนมีลมหายใจมีธาตุดินน้ำไฟลมเหมือนกัน จิตที่ฟุ้งไปคิดไป ก็เอามาอยู่กับลมซะ เอามาอยู่กับลมไม่ได้จะเอาความสงบจริงๆจังๆแต่เอาปัญญา เอาปัญญาว่าจิตที่มาอยู่กับลมเนี่ยอยู่ได้ตลอดไหม ไม่ตลอด ใครจะเก่งแค่ไหนทำสมาธิเก่งแค่ไหนที่สุดก็ดับอยู่ดี นั่นแหละ คือปัญญาที่เห็น ตามความเป็นจริงว่า จิตนั้นเป็นของเปลี่ยนแปลงเป็นของเกิดเป็นของดับ ดังนั้นตัวตนของจิตก็มีชั่วคราวมีขึ้นแล้วก็หายไปสุขก็มีชั่วคราวมีขึ้นหายไปทุกข์ก็มีชั่วคราวมีขึ้นหายไป ร่างกายก็มีชั่วคราวมีขึ้นหายไป ดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่มีการเกิดสิ่งนั้นจะมีการแปรเปลี่ยนและมีการดับ